สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้ผมก็นะจะมา อาจจะมา แชร์แหละว่าที่ว่าเคยก่อนหน้านี้เคย เรียกว่าอะไรนะกดสั่งไอ้ทองไอ้แม่ทองสุกอะ จากทางแอปอะนะที่เขาซื้อขั้นต่ำได้150 บาท แล้วก็เราสามารถ จองรับทองได้ผ่านแอปอะไรเงี้ยนะก็มีค่าส่งอันนี้บางคนอาจจะแบบเอ๊ะในร้านในแอปเนี่ยมันชัวร์ไหมอะไรเงี้ยนะก็คือผมเคยสั่งมาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ทีละสลึงแล้วนะครบสลึงชอบเป็นอันเล็กๆไง จริงๆก็อยากได้บาทหนึ่งอะแต่ว่าก็ลองสั่งมาดูก็สั่งมาหลายครั้งแล้วอันนี้ก็เหมือนว่าเคยทำคลิปไป วิธีการสั่งแล้วแหละก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองดูกันมาแสงแป๊บนึง โอเค ก็เนี่ยจะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะก็จะได้ใบมาประมาณนี้แหละ เป็นกล่องเนี้ยเขาก็ส่งมาทางไปรษณีย์แต่จะมีค่าส่งอะไรเงี้ยเหมือนว่าเคยพูดแล้วแหละนะในคลิปก่อนหน้านี้นะเดี๋ยวจะแกะมาดูว่าเอ๊ะมันเพื่อนบางคนอาจจะ <coughs> ก็สั่งมันได้จริงไหมอะไรเงี้ยนะก็จะมีค่าส่งค่ารับประกันอะไรเขาประมาณ100ปลายๆเกือบ200แล้วนะเดี๋ยวผมจะแกะดูว่าโอเคเนี่ยกล่องที่มามัน ข้างในมันเป็นได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเพื่อสร้างความมั่นใจได้ว่าสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มออมอย่างเงี้ยวันละ150 บาท <coughs> แล้วก็สะสมได้สมมติสลึงนึงเงี้ยประมาณบาทนึงเนี่ยมันจะได้ประมาณสัก <coughs> 15 กรัมกว่าเงี้ยอย่างผมสะสมได้มัน 3.8 กรัมเงี้ยมันก็จะประมาณสลึงนึงแล้วเงี้ยก็ สั่งมานะทีละสลึงสลึงนะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูกันว่ามันเป็นไงนะว่าเขาจะห่อหุ้มหรือว่าเป็นไงแป๊บนึง <coughs> นะหาวุธแป๊บ ครับ เพื่อนนะบรรจุหีห่ออะไรก็โอเค ก็ซีเลยมาก็โอเคแต่ว่า นะเนี่ยก็เนี่ยเป็นกล่องไปรษณีย์ไทยนะเดี๋ยวแกะดู ฟับฟับฟับ เปิดออกมาไม่ใช่เป็น อย่างอื่นนะเพื่อนนะก็มาลุ้นกันแต่ว่าผมสั่งหลายรอบแหละก็โอเคนะแกะก็บางทีก็ขี้เกียจไม่ได้ถนอมกล่องเลย ใครเก็บไว้ใช้ก็แกะดีๆกัน ห่อหุ้มอย่างดีเพื่อนนะมีที่อยู่ ชัดเจนแต่ผมก็เคยมีโชคดีครั้งหนึ่งคือก่อนหน้านี้มัน กล่องนี้มันส่งไปแล้วมันไปลงที่อื่นไงแต่ว่าดีว่าคนที่เขาแบบก็ดีนะโทรกลับมาหาว่าโอเคว่า ส่งผิดนะอะไรเงี้ยก็มาส่งที่เนี่ยก็จะเป็นงี้เพื่อนๆเนี่ย แถมทำแถมเนี่ย ฝับนะก็ห่อหุ้มมา เพื่อนข้างในก็เป็นไงกันเนี่ย นะเป็นเนี่ย ทองนะแม่งสุกชัดเจน เดี๋ยวผม ให้ดู ตอนที่เลือกนั้นเพื่อนนะก็สลึงหนึ่งอย่างเงี้ยก็ลายที่เขาให้เลือกอาจจะมีสัก2ลาย3ลาย4ลายอะไรเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้ นะเขาจะเห็นเนี่ยทอง แม่งสุกอะไรชัดเจนเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมน่าจะเห็นเนี่ยประมาณนี้ ก็ เนี่ยแล้วก็ข้างในก็ อย่าดูเนี่ย เขาจะให้เป็นนี้เพื่อนๆนะก็อันดับแรกก็ นะจะมีใบ นี่ก็มีใบรับประกันสินค้าชัดเจนนะ ว่าโอเคเป็นทองยังไงน้ำหนักเท่าไหร่ราคาณขนาดนั้นอยู่ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับผมก็ เนี่ยก็เป็นสีประเภทสินค้าก็เนี่ยสีเงาทอง1สลึงอะไรเงี้ยนะก็ราคาสุทธิตอนที่นั้นก็ประมาณ 8,300 อะไรเงี้ยนะแต่ล่าสุดก็ชัดเห็นว่าทองขึ้นอีกแล้วนะก็เก็บเปรียบสะสมไปเพื่อนก็เหมือน ที่เราก็ DCA นะเหมือนตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แหละก็400มาตอนผมเรียนก็8อะไรวะ 5,000 แล้วก็มา 8,000 เงี้ยนะมันก็ อาจจะขึ้นขึ้นลงลงไม่รู้แหละแต่เราก็ซื้อไปเนี่ยนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะงวดนี้ผมเอาเป็นเนี่ยมังกรนะ เห็นเพื่อนน่าจะเห็นเนี่ย นะเพื่อนๆนะน่ารักน่ารักประมาณสลึงนึง ก็เก็บสะสมไปเพื่อน อย่างที่ผมเคยบอกนะว่าก่อนอันนี้ก็ผมก็ DCA ทุกเดือนแหละเดือนละ1ไอ้นี่ เดือนละ1สลึง ไม่ใช่เดือนละ1กรัม ก็ปีหนึ่งก็12กรัมเงี้ย แล้วก็เติมอีกหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะได้ประมาณเป้าหมายคือประมาณปีละบาทนะแต่ว่าพอครบสลึงหนึ่งผมก็จะ สั่งแหละชอบเก็บอันเล็กๆน้อยๆนะ ได้มาแล้วก็ใส่ไว้จะหากล่องหาอะไรใส่ไว้ก็ว่าไปผมก็มีซื้อแหละเดี๋ยวว่างๆจะมาทำให้ดูนะเพื่อนนะมาดูว่าซื้อกล่องมาใส่เนี่ยมันสะดวกป่ะนะก็ประมาณนี้นะเก็บให้ ดีแล้วกันนะห่อหุ้มชัดเจนเพื่อนนะมีกล่องมีอะไรมาให้นะก็ยืนยันได้ว่าเราซื้อแอปจากแม่ทองสุกเนี่ยนะอย่างน้อยเราก็นะได้ทองจริงแล้วกันง่ายๆเสียอะไรก็เดี๋ยวไปไล่ดูแล้วกันในคลิปที่แล้วว่า มันเลือกซื้อยังไงมีค่าจัดส่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราต้องคลิกอะไรบ้างนะเพื่อนนะน้อยก็สะดวก วันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนนะกับการแชร์กันนะว่าโอเคเราสั่ง ทองผ่านแอปเนี่ยมันได้จริงๆนะแล้วก็เป็นแอปที่เราเชื่อมั่นสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มซื้อทองเริ่มสะสมแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อแอปไหนอะไรเงี้ยนะก็ลองดูแล้วกันนะเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งแล้วกันนะให้เพื่อนลองใช้ดูนะ ไงวันนี้ก็ประมาณนี้กันเพื่อนนะผมลาก่อนแล้วกันนะบาย